สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Earnbay ในคลิปที่แล้วสอนการแลกของรางวัล ซึ่งตอนนี้ของรางวัลที่เราแลกเข้าแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปดูหน้าตาของแอป แล้วก็จะไปดูบันทึกการถอน เนี่ยค่ะ อันนี้คือยอดเงินที่แลกมาเมื่อกี้นะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท รอไม่นาน รอเงินเข้าไม่นานก็ได้รับเงินฟรีได้รับเงินจริง ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมหรือการหาเหรียญเพิ่มเติมก็คือได้จากพวกนี้ นี่นะคะ ดาวน์โหลดเกมมาเล่นเล่นมินิเกมแล้วก็ อันนี้คือเกมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันต้องติดตั้งแอปแล้วก็เล่นถึงหนึ่งถึงสองนาที อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่น <laughs> ส่วนแบบสอบถามก็มีนี่ตามนี้นะคะ เมนูอื่นๆของเขาจะอยู่ด้านล่าง นี่ตามนี้ อ่ะ ส่วนการถอน การถอนของเขาจะอยู่ที่กระเป๋าสตางค์ เดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอน นี่นะคะ ถอนเงินสำเร็จยอดเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เข้า True Money Wallet ได้จริง ได้จริง ได้ไว ได้ง่าย ได้แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย เล่นดูได้สำหรับคนที่ชอบเล่นเกม แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกมก็ทำอย่างอื่นก็ได้หน้าโปรไฟล์มีสอนวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปที่ หา wallet ได้ฟรีๆ แอปที่แจก wallet แบบฟรีๆ หรือแม้แต่การทำแบบสอบถามก็ได้เงิน หรือแม้แต่กระทั่งการร่วมกิจกรรมรับ True Money Wallet ฟรีประจำวันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าการรับ wallet ฟรีมัน มันมันอาจจะไม่ได้ทุกคนก็ได้ แต่อันเนี้ยได้ทุกคนเพียงแค่คุณ ขยันเล่นเกมนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตการถอนเงินสั้นๆของ Earnbay ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ